เมนูก๊อปเกรด ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย แซด เมนูโด่งดังในตำนาน
ที่พี่แจ็ค
สันหวังเขาบอกชอบกินมาก
ใคร
บ้านไม่ได้อยู่ใกล้ฟู้ดแลนด์มานั่งผัดกินเองเหมือนหยงนี่ละค่ะข้าวผัดอเมริกันจะเป็นข้าวผัดอเมริกันต้องมีลูกเกดหยงใช้ลูกเกดดำของ
ก็ต้อง ค่ะ
Heritage นะคะเขาสวยและหวานกำลังดีตัวพิมพ์ไข่ดาวที่ซื้อมา
เอ็ด เบิก
สาม ปีแต่ไม่เคยใช้เลยดีมากเก็บจนหาไม่เจอค่ะทุกคน
เก็บ
ในที่สุดวันนี้ก็ได้ใช้งานไข่ดาวเสร็จแล้วนะคะ
ใน ทอด
ก็นำไส้กรอกมาทอดกันต่อ
และข้าวผัดอเมริกันวันนี้ไม่มีไก่ทอดจ้ะ แต่จะมีเป็นแซลมอนย่างเกลือของเฟสฟิตแทนอร่อยแบบง่ายๆ
อร่อย
แค่ฉีกซองแล้วเอามาอุ่น หรือใครจะสะดวกเข้าไมโครเวฟก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกัน ท็อปปิ้งของหยงในวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่ไส้กรอกไข่ดาวแล้วก็แซลมอนค่ะ มาถึงขั้นตอนการผัดข้าว ตั้งกระทะนะคะ ใส่เนยลงไป พอเนยละลายแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ จากนั้นตามด้วยข้าว ถ้าเป็นข้าวแช่เย็นนะคะ ก็จะกำลังดีเลย เวลาเอาไปผัดใส่ซอสเขาจะได้ไม่แฉะและเม็ดข้าวเขาจะร่วนน่ากินมาก จากนั้นหยงจะปรุงด้วยซอสมะเขือเทศ น้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ตบท้ายด้วยลูกเกดค่ะ ข้าวผัดอเมริกันนะคะ เขาจะมีความเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวจากซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีความหวานจากลูกเกดค่ะ มีความหอมเนยนิดหน่อย และเค็มนิดๆจากซีอิ๊วขาวกินข้าวและท็อปปิ้งไปพร้อมๆกัน
เมื่อ
รสชาติก็คือจะลงตัวมาก ผัดข้าวเสร็จแล้วก็มาจัดจานให้สวยงาม น่ากินมากๆเลยค่ะ ข้าวผัดอเมริกันวันนี้ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ enjoy ค่ะทุกคน